สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับป้อมประนอมไร้นะครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 ตอนนี้เป็นเวลา 20 นาฬิกา 24 นะเอ้ยไม่ใช่ 24 นาทีนะครับ 54 นาทีโอ้ยอย่างเนาะ <laughs> ลงมือลงเว้นเหรอครับโอ้ สวัสดีครับพี่อดุลนะครับสวัสดีขอบคุณมากครับที่กำลังติดตาม ช่องทางป้อมประนอมไร้นะครับทุกๆวันนะครับอาจจะแบบไม่เป๊ะๆนะครับในแต่ละวันก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ก็ไปยังไงก็อีกไม่กี่นาทีก็จะไลฟ์สดก็ ใครก็ กำลังที่จะไปดูกับป๋ายังไงก็ไปดูนะครับส่วนของผมเนี่ยคือผมจะมาไลฟ์นะครับสำหรับคนที่ ว่างนะครับที่เข้ามารับชมหรือ ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรครับก็สามารถที่จะมาติดตามผมป้อมประนอมไลฟ์หลังจาก ฟังรายการไปไกลใจอ่อนนะครับจบจากช่อง YouTube ก็สามารถที่จะมาย้อนดูนะครับไลฟ์ของผมได้นะครับ <laughs> ก็วันหนึ่งไม่ได้บอกมาไลฟ์ก็กินข้าวไม่ค่อยอร่อยก็ต้องออกมาไลฟ์นะครับก่อนที่จะแบบโอ้ยเข้าบ้านนอนนะครับ <laughs> กินข้าวเสร็จ เพิ่งกินข้าวเสร็จ มัน พอดี ก็เลยแวะพักผ่อนข้างทางครับ พอดีเห็น ทางหลวงนะครับทางหลวงแบบ ซุ่มอยู่เมื่อกี้นี้ เสียดายมากครับที่ ไปละ <laughs> ตอนนี้ผมก็ไลฟ์สดนะครับออกจากสถานที่แห่งหนึ่งนะครับในปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชอบ ดักนะครับ วันนี้นะครับก็ เกริ่นไว้นะครับมีเรื่องที่ปัญหานะครับปัญหาก็ไม่มีเยอะนะครับปัญหาแบบ เห็บหมานะครับก็มา ทักทายเป็นธรรมดานะครับ บางทีเข้ามาเป็นแบบติดตามพวกเราแบบนี้ครับติดตาม นักรบด่านเถื่อน ก็ส่วนมากก็ติดตามผมนะครับตำรวจก็ถือว่าน่าจะติดตามผมเยอะนะครับหรือเห็บหมาที่ทำงานกับตำรวจที่ชอบไปรีดไปอะไรเขาแบบนี้นะครับ ทำไมวันนี้ผมก็ต้องออกมาอยู่ในคอกนะครับอยู่ในคอกทำไมแบบ ไม่รู้ต้องใช้คำว่าคอกนะครับเพราะว่าหนึ่ง โปรไฟล์ก็เป็นข้าราชการนะครับแบบนี้เราไม่รู้ว่าเป็นข้าราชการส่วนไหนนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นหรือเปล่าแต่ด้วยชุดที่เขาใส่แบบนี้นะครับก็เป็นข้าราชการเห็นทักทายคงอดใจไม่ไหวครับเพราะว่า ก็คงแบบเครียดนะครับเครียดจากที่ ผมมาพูดนะครับ มาพูดสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสังคม บนท้องถนนนะครับที่เป็นประจำ ในภาคอีสานบ้านเราหรือ ต่างที่นะครับต่างสถานที่ไม่ใช่แต่อีสานนะครับก็ทุกๆภาคของประเทศไทยนะครับ ก็ผมได้พูดได้ไลฟ์นะครับออกผ่านสื่อโลกสังคมโลกโซเชียลนะครับที่ ร้อนนะครับเพราะว่าคนได้ฟังอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ คือผมบอกอย่างเดียวนะครับ ไม่พอใจผมบล็อกนะครับไม่พอใจผม ไม่คือจะคบไปทำไมครับ <laughs> นะถ้าไม่พอใจเราก็บล็อกกันนะครับไม่ต้องไปด่าไปด่าทอกันนะครับมันไร้มารยาทนะครับบางทีไปด่าทอกันนะก็ไม่ต้องด่านะครับเราเคารพความคิดเห็นแต่เรารู้ว่าความคิดเห็นของเขาอ่ะมันไม่ตรงกับอุดมการณ์ของเรานะครับเราเป็น จิตอาสาเพื่อสังคมนะครับ ต่อต้านความทุจริตทุกรูปแบบนะครับเกี่ยวกับข้าราชการที่รีดไถพี่น้อง นะครับข้างถนนบ้างนะครับรีดฉี่เลียดเยี่ยวนะครับอย่างกับฟาร์มวัวฟาร์มควายนะครับแบบนี้นะครับบางส่วนที่เห็บหมาไม่เข้าใจ คิดว่าผมมโนขึ้นมาเองนะครับ ทำไมผมต้องเกริ่นไว้นะครับอยู่แต่ในคอกมึงจะรู้อะไร นะ ก็เรื่องราวก็เป็นแบบนี้ครับสิ่งที่ ผมถามหน่อยนะครับว่า คุณเคยดูไหมครับ คุณเคยดูข่าวไหม นะครับ บางทีบอกว่าผมพูดไปเนี่ยมันสถานการณ์แบบเอ้ย เฮ้ยผมพูดอะไรวะสถานการณ์แบบคุณพูดเกินสถานการณ์ อย่างนี้ใช่ไหม ผมเกินตรงไหนครับเกินสถานการณ์มึงรับไม่ได้ นะครับ สาบานมึงกล้าสาบานต่อหน้าแบบวัดพระแก้วไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสังคมแบบที่ผมพูดไปนะครับมันไม่ใช่ความจริง นะครับผมบอกเลยนะครับไอ้ คนแบบนี้นะครับไม่มีความเจริญนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ สิ่งที่มันเดือดร้อนมันมาติดตามพวกเราบางที อยากจะดูวันหนึ่งมัน อดใจไม่ไหวอ่ะ คือคนมันชั่วครับมันอดใจไม่ไหว พออดใจไม่ไหว จริงๆมันไม่ด่าหรอก คือเราไม่ใช่คนปัญญาอ่อนนะครับคือผมรู้นะครับบางทีแบบมันไม่กล้าคอมเมนต์แต่มันมาตอบในช่องแชทนะครับมึงจะตอบในช่องแชทหรือช่องอะไรก็ช่างนะครับผมรู้คำพูดทุกคำพูดของไอ้บุคคลเหล่านี้นะครับผมไม่ได้สนใจหรอกครับมึงพูดมาเลย นะครับผมรับฟังนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะ องค์กรตำรวจเนี่ย ผมไม่ได้เหมารวมนะครับถ้ามึงเป็นดีจริงๆนะครับ มึงไม่เดือดร้อนหรอกนอกจากมึงชั่ว นะครับ ชื่อมึงก็เป็น ตัวคอแล้วผมไม่ได้บอกว่าควายนะ <laughs> นะ ภาษาอังกฤษ บางคนก็ชื่อแบบ ก็ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดี ตัวเคขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นควายนะไอคนที่มาแบบ มาทักมาหาเราแบบนี้นะครับสงสัยแบบนี้ครับถ้ามึงจริงนะครับมึงก็ให้ข้อมูลเลยมึงเก่งจริงนะครับ มึงคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมึงก็ออกมาไลฟ์อย่าเป็นตุ๊ดนะครับอย่าเป็นแบบ โอ้โหแบบไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับ สันดานมันแบบ ผมไม่ได้บอกว่ามันชั่วนะ ด้วยความรู้สึกของผมที่เห็นแบบ มาถามเราแบบอย่างงู้นอย่างนี้แบบนี้นะครับสิ่งที่แบบ เตรียมคำถามไว้อย่างงู้นอย่างนี้คือผมเตรียมอยู่แล้วครับผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ฉลาดนะครับเหมือนคุณ ช่วยสอนหน่อยครับสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับสังคมนะครับผมพูดมาผมไม่ได้สร้างสถานการณ์เองนะครับมึงถามว่า ตำรวจนะครับ อยู่ในโลกโซเชียลมันก็พูดออกมาเรียนจบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่ออัปเกรดตัวเองว่าตัวเองเรียนจบเป็นตำรวจมา ว่าฉลาดอย่างนี้นะครับ แล้ว ถามหน่อยว่าพวกคุณเนี่ยทนไม่ไหวสำหรับที่ผมพูดไปเนี่ย มันคืออะไรครับ มึงรับไม่ได้ มึงอย่าเอาตัวมึงไปเกี่ยวกับองค์กรตำรวจนะครับผมบอกนะครับองค์กรตำรวจเขาดีอยู่แล้วผมก็บอกมาเสมอว่าองค์กรตำรวจมันดีอยู่แล้วไม่ใช่แบบ ทะลึ่งมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่าดึงผมเข้าไปนะครับอยู่ในองค์กรตำรวจผมพยายามคัดนะครับนักรบด่านเถื่อนเรา ป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนแล้วก็ทุกๆคนนะครับเกี่ยวกับการทำงานของนักรบด่านเถื่อนทุกคนนะครับ เขาพยายามคัด บุคคลเหล่านี้ออกจากระบบ นะครับ ออกจากระบบ องค์กรตำรวจนะครับให้มันเหลือแต่ตำรวจน้ำดีนะครับ มันมีแค่นี้ ไอ้ที่มึงไม่พอใจเนี่ยก็คือ มัน พวกนักรบด่านเถื่อนเนี่ยมันไปสร้างความชิบหายพวกมึง นะครับ เดี๋ยวมึงทนไม่ไหวมึงอย่าไปลมควันตายนะมึงอย่าเพิ่งตาย ให้มึงอยู่ดูไปนะครับความเจริญของบ้านเมืองมันมีแน่นอนครับแต่มันไม่มีนะตอนนี้ ทุกคนก็ต้องเฝ้ารอนะครับ ผมเชื่อว่า ในอนาคตเราเนี่ยเจริญแน่นอนนะครับ มันต้องทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับเวลานะครับ เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยไม่ใช่หลงบ้านแล้วเหรอ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีที่เข้ารับชมนะครับขอบคุณมากๆก็มาพูดคุยนะครับอาจจะ คุณเห็บหมานะครับก็อาจจะเข้ามาชมผมก็ได้ว่า สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่าจะอยู่ในคอกนะครับ คำว่าคอกคืออะไรครับ ผมไม่ได้เปรียบว่าพวกคุณเนี่ยเป็นควายนะครับก็แล้วแต่คิดนะครับถ้าผมบอกว่าเป็นควายอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสุภาพผมไม่ได้บอกอย่างนั้นนะ อย่าหาว่าผมบอกนะคุณนะครับ คุณเคนะครับ ไม่ <laughs> ใช่คนควายนะคุณเคนะครับ ก็ฟังเอานะครับเพราะว่าผมบล็อกแล้ว มึงก็หาเฟซอื่นมาส่องกูเถอะนะ ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อของมึงแล้วกันนะคิดว่ามันเป็นประโยชน์ ก็ส่องต่อไปไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า เราก็เปิดเป็นเพจสาธารณะอยู่แล้วให้ผู้คนได้มาเรียนรู้บ้างนะครับเรื่องช่วงนี้ก็ เรื่องสาระบ้าง <laughs> ไม่มีสาระบ้างบางทีผมก็ลงเพราะว่ามันเป็นเพจส่วนตัวผมนะครับไม่ใช่เพจแบบเป็นกลุ่มนะครับก็เป็นเพจส่วนตัวมีอะไรผมก็ลงให้ดูก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ทางคลิปเรียวหรือเพจหรือ Facebook Live นะครับก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์ ก็ดูนะครับแต่ถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องดูก็ได้ มัน ไปว่าคุณผู้ชมก็ไม่ได้ว่าอันไหนที่มันเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์นะครับก็พิจารณาเองแล้วกันครับ ถ้า ชมแล้วคิดว่ามันเนื้อหาสาระมันก็ มันเป็นจริงที่ผมว่านะครับตื่นเถอะนะครับอย่าไปแสดงนะครับอย่าไปพูดแบบตอแหลนะครับต่อสังคมว่าสิ่งที่ตำรวจชั่วไม่มีนะครับ ต้องถามใจตัวเองก่อนครับก่อนที่จะไปพูดอะไรนะครับอายตัวเองเถอะนะครับ ต้องมีอย่าหน้าด้านครับ อย่าหน้าด้านอย่าทำเป็นใสซื่อ นะครับ อย่าเป็นทำเป็นใสซื่อแต่งชุดข้าราชการมา แล้ว มาพูดแบบในเชิงที่ เหมือนเราแบบไม่รู้เรื่องหรืออะไรแบบนี้นะครับเหมือนเราสร้างสถานการณ์เองไอ้ส้นตีนนะครับมึงไปดูหน่อยครับมึงไปยืนแม่งดักเด็กกันแทบทุกวัน นะครับ ต้องดูหน่อยไม่ใช่แบบ มาแถมาไถช่วยกันนะครับ ช่วยใครครับช่วยตำรวจที่มันชั่วๆอย่างนี้เหรอ ช่วยทำไมอ่ะตำรวจชั่วๆแต่ก็ไม่ได้แปลกใจหรอก ช่วยก็ไม่ได้ว่ากันพวกผมก็พยายามที่จะนำเสนอนะครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในสังคม ถ้าเป็นเวลานี้นะครับก็เข้าไปดูรายการทาง ช่อง YouTube ป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับอันนี้ผมก็ต้องฝากพี่น้องที่กำลังชมผมอยู่นะครับใครที่ไม่ ได้ติดตามป๋าก็เข้าไปติดตามได้นะครับเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับทางYouTube หรือ Facebook ก็ได้นะครับทางเพจเกรียงไกรไทยอ่อนก็สามารถเข้าติดตามได้ เรื่องราวข่าวสารของเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกรีดนะครับบางส่วน นะครับมันมีทุกวันนะครับเรื่องราวร้องทุกข์กับประชาชนเนี่ยมันมีทุกวันอย่ามาโลกสวยนะครับ นะอย่าคิดว่าพวกเรามาสร้างสถานการณ์พูดเหมือนความจริงนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อสังคมเนี่ยมันไม่มี นะครับมึงไปอยู่ไหนมาอยู่แต่ในคอกนะครับผมไม่รู้คอกมันคืออะไร <laughs> แต่ผมเป็นคนบ้านนอกคอกนานะครับบ้านนอกคอกนาผมรู้ว่าคอกมันเป็นยังไงครับผมเคยไปเลี้ยงควายอยู่ <laughs> นะไปเลี้ยงควายอยู่แบบมันอยู่แต่ในคอกครับมันไม่ไปไหนครับ เปิดออกมามันก็ไปกินหญ้า นะชีวิตมันก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เรื่องนะครับ กินหญ้าแล้วเข้าบ้านกินน้ำเข้าบ้านกินหญ้าเข้าบ้านเข้าบ้านใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ นะครับ ปล่อยไปไหนมันก็ไม่ไป นายมันไม่ไปเอามามันก็เดินกลับบ้านนะครับ มันเป็นแบบนี้กับชีวิตน้องควายนะครับ <laughs> หรือน้องเคนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ <laughs> มันเลอะเทอะนะครับสังคมทุกวันนี้มันดัดจริตนะครับอย่าดัดจริตเลยนะ แค่นี้ประเทศชาติมันก็ชิบหายแล้วนะอย่าดัดจริต เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ นอกรีตทั้งหลายนะครับที่กำลังชมผมอยู่หรืออาจจะชมผมย้อนหลังก็ได้นะครับจะหลังจากที่ผมเนี่ยไลฟ์จบ อย่าดัดจริตนะครับประเทศชาติมันชิบหายกันหมดแล้วไปทำดีๆให้กับสังคมแล้วก็บ้านเมืองดีกว่านะครับ เข้าใจไหม ผมไม่ได้จบเยอะหรอกครับผมไม่ได้จบเหมือนพวกคุณหรอก นะจบเรียนสูงอะไรหรอกครับ แต่พวกคุณเรียนสูงควรมีวุฒิภาวะไม่ว่าจะพิมพ์อะไรหรือคอมเมนต์อะไรนะครับ เป็นลูกผู้ชายสร้างสรรค์หน่อยครับมันมีเพจหลายเพจของตำรวจที่เขาทำนะครับหลายเพจ ที่เป็นตำรวจนะครับที่เขาทำงานเขาไม่ไปรีดไถพี่น้องประชาชน นะครับ พวกผมสนับสนุนพวกเขานะครับอย่างผมป้อมประนอมนะครับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจแทบทุกนายนะครับที่เขาทำดี มึงต้องทำแบบนั้นไม่ใช่มึงอยู่แต่ในคอกแล้วมึงมาอวยพวกกันนะครับมึงจำไว้เลย อย่าอวยนะครับ อวยกันจนโอ้โห <laughs> ไร้สาระสิ้นดีนะครับ สังคมทุกวันนี้มันอยู่ลำบากก็พอแล้วนะครับทุกวันนี้ ถ้า ประชาชนนะครับไม่มีพรรคไม่มีพวกนะครับมันก็อยู่ลำบาก เหมือนนักรบด่านเถื่อนนี่ครับสังเกตดูนะมัน จนกว่าจะเกิดก่อเกิดนะครับนักรบด่านเถื่อนขึ้นมาเนี่ย เป็นไงครับ ต้องโดนอะไรบ้างแต่ละคนนะครับ มันมีความแค้นอยู่ในใจแต่ละคนนะครับ ทุกคนมันมีบาดแผลหมดนะครับ มันรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่รัฐ บางนายนะครับ เดี๋ยวมึงก็ตอบมาอีกว่าเอาข้อมึงทำผิดไหมอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมเจอประสบการณ์แล้ว นะครับ ขนาดผมยังไม่ผิดเลยผมหลอกล่อให้มันบอกว่าผมไปจอดรถตรงนั้นโอ้ผมกลัวคือเราหลอกล่อมันแค่นี้มันก็จะเล่นงานเราเอาให้ตายแล้ว นะครับ คือมันแถได้อะไรมันแถไปหมดท่านเจอตำรวจชั่วนะครับเจอตำรวจดีก็ดีไปแต่ผมเชื่อว่าตำรวจดีมีเยอะกว่านะครับมีเยอะกว่าเพราะผมผ่านประสบการณ์มาเนี่ยตำรวจชั่วตำรวจดีเนี่ยก็มีเยอะแต่บางทีเขาก็ไม่ออกมาพูดนะครับอีกบางส่วนเขาก็ทำงานสุจริตไปพาลูกพาเมียไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์นะครับต่อ บ้านเมืองแล้วก็ต่อครอบครัวตัวเองนะครับก็ บางคนก็ไปทำแบบอาชีพแบบเสริมสร้างรายได้นะครับบางคนก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับหรือเป็น creator อย่างนี้นะครับ มีเยอะแยะที่เขาสร้างรายได้จาก น้ำเหงื่อเขาครับไม่ใช่แบบ สร้างรายได้จาก ใบสั่งนะครับหรือการรีดไถในข้างถนนรีดไถฉี่รีดไถเยี่ยวนะครับหรือใช้บัตรปปสเนี่ยเป็นรีดไถชาวบ้านแบบนี้มันไม่ใช่ นะครับ ถ้ามึงโง่มึงก็ไปหาเขาคนที่เขาทำมาหากินเป็นครับ พี่ๆเขาหรือน้องๆเขาที่เป็นยูทูบเบอร์ครับ เขาสร้างสรรค์เขาสร้างอาชีพ นะครับอาชีพ มันมีเยอะแยะไปหมดนะครับผมไล่มามันโอ้โหเยอะนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจเลยนะครับ ให้บุคคลเหล่านี้นะครับเขาไม่ได้ไปสร้างอะไรหรือจอนนี่ เอาอย่างนี้ดาบจอนนี่กองปราบเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับมึงคงรู้นะมึงไปถามเขาเลยพี่ทำยังไงผมไม่อยากรีดไถแล้วมันลำบากแบบนี้นะครับ หรืออีสานบ่อเจ้าเนี่ยผมต้องแบบให้เครดิตเขานะครับใครที่ดูผมเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้เป็นตำรวจ นะหรือสารวัตรเอกอย่างนี้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเลยนะครับที่เขาทำแบบ เขาเป็นแบบเคยเป็นตำรวจนะครับแต่เขาแบบอยู่ในสังคมโลกโซเชียลเนี่ย ให้เกิดประโยชน์แต่อย่างสารวัตรเอกเนี่ยเขาก็ลาออกแล้วอันนี้ก็ตาม ก็ไม่ว่าเขานะครับนี่คือแบบเขาเป็นตำรวจมาก่อนบุคคลเหล่านี้เยอะนะครับเป็นทหารเป็นอะไรเขาไม่ได้ไปรีดไถชาวบ้านเขา นะหยุดแบบนี้ได้แล้วนะครับ สร้างสรรค์สังคมไปทำอย่างอื่นก็ได้ ฮะหรือจะแบบมันทนไม่ไหวแบบนี้พอทนไม่ไหวแล้วมันแดกไม่ได้แล้วก็มาลงอยู่กับนักรบด่านเถื่อนพวกเราเหรอ <laughs> โอ้ยแบบแม่งโคตรปัญญาอ่อนนะครับโอ้ยปัญญาอ่อนมากๆนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยตอนนี้ มันก็พอแล้วครับมันพอแล้วประชาชนมันช้ำแล้วตอนนี้ช้ำทุกเรื่องผมเชื่อว่าทุกคนมันช้ำทุกเรื่องเรื่องการเมืองตอนนี้ยังไม่ได้เป็นนายกเลยนะครับก็ต้องลุ้นต่อไปครับผมไม่อยากไปพูดถึงเรื่องการเมืองเท่าไหร่นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันด่าผมพี่ <laughs> นะ เราก็พูดถึงเรื่องที่มัน เกิดขึ้นสถานการณ์ณตอนนี้ว่า ข่าวสารของไม่ใช่ว่าจะเป็นของตำรวจหรืออะไรก็ช่างนะครับหรือแม้กระทั่งตัวของผมเอง นะครับมีอะไรบ้างนะครับวันๆความคิดของตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งเป็นยังไงนะครับมันก็ผ่านประสบการณ์ของผมมาผมไม่ได้สร้างสถานการณ์อะไรนะครับผมพูดจากเนื้อข่าวนะครับบางทีผมก็ไม่ได้พูดแบบต้องให้มันตรงๆไปนะครับ ถ้าให้มันตรงไปนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถ้าผมไปด่าเขาเนี่ยครับหนึ่งนะครับ โดนนะครับโดนอะไรครับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับไปด่าเขาอันนี้มันไม่ใช่นะครับทุกคนจะมาพูดเหมือนผมไม่ได้นะครับบางทีเราพูดแบบในแง่ที่จะไม่ไป ว่าเขาแบบนี้นะครับมันเป็นการว่าโดยตรงอย่างนี้นะครับผมก็พยายามที่จะไม่เข้าแบบว่าแบบเขามาฟ้องเราได้นะครับอันนี้ก็เป็นเกียรติสาระแบบหนึ่งนะครับการด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเวลาผมลงไลฟ์นะครับทุกคนก็อย่าไปด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้สำคัญนะครับผมก็ขอฝากเตือนทุกคนนะครับที่ดูรายการของผมอยู่ทุกครั้งเวลาผมลงเป็นไลฟ์สดนะครับหรือจะเป็นคลิปเรียวหรือคลิปอะไรก็ได้นะครับผมก็ขอฝากพี่น้องที่กำลังดูผมอยู่ก็อย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับเขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะครับถึงเขาจะแบบส้นตีนนะครับแบบอยู่ข้างถนนแบบเราอาจจะไม่พอใจแต่เราก็อย่าไปด่าเขานะครับอย่าไปด่าเขาไอ้ควายอย่างนี้หรือไอ้เหี้ยหรือสัตว์แบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับการด่าคนแบบนี้นะครับอย่าไปหาด่าผ่านโลกโซเชียลหรือคอมเมนต์ด่านะครับด่าผมก็บล็อกนะครับ <laughs> ขนาดไม่ด่านะครับพูดแบบไม่รู้เรื่องแบบนี้ปัญญาอ่อนเนี่ยผมก็แบบบล็อกไปนะครับมันเป็นสไตล์ของป้อมประนอมอยู่แล้ว <laughs> ไม่ตอบโต้นะครับเป็นการตอบโต้เดี๋ยวแม่งคดีโรคสารขึ้นมาโอ้โห ยุ่งกับทนายนะครับนักรบด่านเถื่อนเราอีกผมไม่อยากให้แบบ แบบหางานให้แบบทนายนะครับหรือ พี่วุฒินะครับไม่อยากให้หางานให้เขาก็พยายามที่จะ save ตัวเองไม่ด่าเขาไม่เอาหน้าเขามา คอมเมนต์หรือมา รังเกียจเหยียดหยามเขานะครับมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเราก็อยู่ในวงของเราพูดได้เฉพาะที่มันพูดได้เราก็พยายามที่จะนำเสนอกับ พี่น้องประชาชนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราจะปกป้องตัวเองไงปกป้องสิทธิ์ของตัวเองไงทุกคนผมเชื่อว่าดูของผมเนี่ย มีเกร็ดความรู้แล้วก็มีก็เหมือนวัคซีนนะครับที่จะมาช่วยเหลือตัวเองนะครับมีวัคซีน ช่วยเหลือตัวเองเพราะอะไรครับดูรายการแล้วก็รู้จักปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในการเจ้าที่ตรวจค้นแบบนี้ นะครับตรวจค้นรถเราไม่ว่ายานพาหนะหรือจะตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวตรวจ อะไรหาเหี่ยวกันทั้งหมดเลยแบบนี้ พอได้มาดูพวกเรานะครับพี่แจ็คแซ่ล้อทุกคนนะครับป๋าเกียงไกรไทยอ่อนป๋าธนพัฒน์อุทุมพันธ์นะครับ ป๋าสมุทรหงคะโอ้หลายคนครับ เล็กโพอ่อง โอ้ผมขอโทษนะครับหรือทางชลบุรีนะครับทีมชลบุรีหรือป๋าปิ่งทองเจมุกดาเจวาสนาเจปูเพียวนะครับพี่ไพวันโอไล่ไปหมดเลยนี่มีความรู้ถ้าพวกคุณอยู่กับบุคคลเหล่านี้นะครับหรือดูไลฟ์สดของผมนะครับบางทีผมจะมานำความรู้สาระเข้ามานำเสนออยู่ในช่องทางของผมนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะได้ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเวลา เจอเจ้าที่ที่มันนอกรีตตรวจค้นรถเราโดยไม่ชอบนะครับเราก็1 2 3 4เข้ามาแบบนี้เราจะไปยังไงผมก็พูดออกไลฟ์อยู่เรื่อยนะครับหรือเวลาผมลงไป ลงด่านนะครับ ไปดูในเพจอิ่มใจที่สู้ได้ผมก็ใช้ ปกป้องสิทธิ์ยังไงก่อนที่เขาจะค้นผมต้องพูดอะไรบ้างนะครับบางทีผมไม่ได้พูดกฎหมายนะครับมาตรา93อย่างนี้เขาว่ายังไง ผมจะไม่ได้บอกแต่ผมถ้าคนรู้เอาไปใช้แบบนี้ต้องพูดแบบนี้แบบนี้การถือกล้องขึ้นมาใช่ไหมครับถือกล้องขึ้นมาปุ๊บบันทึกภาพไม่ได้แบบไปละเมิดใครนะบางทีตำรวจโง่ๆก็บอกคุณไปถ่ายแบบติดคนคือมันคนละมันไร้สาระครับต้องบอกว่าไร้สาระจริงๆประเด็นมันอยู่ที่ตัวเขาเองนะครับมันจะไปติดคนอื่นเขาถ้าเขาคิดว่ามันไปติดของเขาก็ให้เขาฟ้องครับ นำสืบกันแล้วคุณผิดยังไงบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับจริงๆการที่จะฟ้องคนมันอยู่ที่เจตนานะครับเจตนาผมไปพูดกับคุณนะครับ แต่ดันมีประชาชนเดินมาไหมครับคนละเจตนานะครับเจตนาเรา คือเราปกป้องสิทธิ์ของตัวเรานะครับแต่ตำรวจบางกลุ่มบางนายที่ มันแบบ โง่เขลานะครับต้องใช้คำว่าโง่เขลานะครับไม่ค่อยฉลาด มันก็มาพูดไปนะครับถ้าเจอคนฉลาดหน่อยก็มันก็ไปไม่เป็นนะครับแต่ถ้าเจอคนแบบไม่ค่อยรู้เรื่องหรือไม่มีความรู้แบบมันอาจจะเข้าทางมันเราก็กลัวได้นะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับบางที ตัวบทกฎหมายหรือคนที่ไม่รู้จริงๆก็ตกใจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นแต่งชุดเครื่องแบบหรือมีดาวติดบ่าแบบนี้ นะครับหรือมงกุฎครอบเวลาเขามาหาเราเนี่ยทุกคนก็จะเชื่อเขาว่าเขาเป็นนักกฎหมายต้องรู้เรื่องทุกอย่างนะครับแต่ที่ไหนได้ครับ บางทีก็สตอเป็นเหมือนกันนะครับบางทีก็โกหกนะครับเป็นสิ่งที่แบบโอ้โห มันมีเยอะแยะนะครับก็ต้องเตือนนะครับเตือนสติพี่น้องประชาชนนะครับที่ ดูนะครับดูผมก็นำไปใช้ได้นะครับ โอเคนะครับพี่น้องมันดึกแล้วเดี๋ยวผมขอกราบลาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามผมป้อมประนอมไลฟ์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs>